นี่สิ เอส ไอ ซี ที่กูรอคอยมันต้องแบบนี้
เออเพราะว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมันไม่ใช่ของเล่นครับผม
ครับผม
วันนี้เรามาคุยถึงเรื่อง เอส ไอ ซี ซีรีส์ไหนสวยที่สุด
สำหรับพวกเรา
ใช่สำหรับพวกเราเท่านั้น
ครับ
เป็นคำถามที่ไม่ได้มีใครถามมามา
ครับ
ใช่ครับผมแต่ว่า
แล้วทำไมต้องทำทำไมต้องทำ
เพราะยอดยอด เอส ไอ ซี ค่อนข้างจะสูงมาก
ใช่
ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกใจสุด
หลังจากทำคลิปเกี่ยวกับ เอส ไอ ซี ไปนะผลตอบรับมันดีมาก
ๆถูกต้อง
ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าตัวเก่าๆนะที่ราคามันเคยลงอะราคามันก็เท่าเดิม
อืม
แต่มันขายดีขึ้น
<laughs> เออขายดีขึ้นขายดีขึ้น
ขายดีขึ้นแต่ราคาไม่ขึ้นแต่ขายดีขึ้น
ขายดีขึ้น ถูกต้องรู้สึกว่า
อ่า
เอส ไอ ซี คนเข้ามาหาเยอะขึ้น
คน สนใจเยอะขึ้น
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเราหรือเปล่านี
นี่ก็มีส่วนหนึ่งที่แบบมามาบอกคอมเมนต์มั่งมาส่งข้อความ
่ ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก
ไอ บี มามั่งว่าผมแบบเก็บเพราะว่าดูคลิปพี่เลยนะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่
แล้วมาดูกันว่า เอส ไอ ซี เนี่ยที่รู้สึกว่าโอเคที่สุดละที่เอาที่ผ่านมือมาแล้วก็บังเอิญว่าเป็นซีรีส์ที่ตรงใจกันด้วยเพราะว่าไม่ได้เถียงกันเลยเราพูดแบบเราผมบอกหนึ่ง
ใช่ ใช่ ขึ้นหัวปั๊บมา
เออหนึ่งสองสามพูดเหมือนกันเลยใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
เออ
มันคืออะไรนั่นคือ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
นี่แหละครับ
ไคมู
yeah
นะโหนี่มันคือซีรีส์ผลไม้
ครับผมซามูไรผลไม้นะ
ครับผม ครับ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกมาแค่ห้าตัวนะกันเพราะซีรีส์นี้โผล่มาแค่เก้าตัวเท่านั้น
ครับผม
แต่ว่าในเมกะซีหรือในเว็บไซต์ที่เราเคยผ่านตาเนี่ยมันจะออกมาหลายตัวมากนะ
กระทั่งในงานโชว์
เออคือ
โอ้ยเรียงหน้ากระดานสวยสดงดงาม
เออเพราะว่าเหมือน Energy ก็คือวางแผนว่าจะออกมาทุกร่างเลยพวกนี้นะทุกตัวแล้วก็ตัวร่างพระเอกเหมือนไกมูเนี่ยก็จะมีร่างร่างสุดยอดด้วย
ใช่ อ่าอยู่ใน เอส ไอ ซี Hero Saga ก็มี
ตอนเห็นก็แบบเอ้ยซีรีส์นี้แหละแม่งสุดจริงออกมาครบแน่ๆ
ใช่ใช่เป็นไงล่ะ
แล้วก็หายไปเลย
หายเลย
เออหายยัง
ไม่ทำขาย
เงียบๆไม่ทำต่อด้วยแล้วเหมือนจะไม่ไม่น่าจะทำต่อแล้วด้วย
ไม่น่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นโคลอสเซียมแล้วไง
อืม
ต้องบอกก่อนว่าทำไมเราถึงเลือกซีรีส์นี้มาเพราะรู้สึกว่าการดีไซน์ที่มันแบบตีโจทย์ว่าซามูไรนะอ่าและคือเกราะเนี่ยมันมีอัศวินหลายเชื้อชาติใช่ไหม
ครับผม อืม
มันก็ตีความไปแบบว่าตามนั้นเลยอ่ะ
แล้วก็แบบ เอส ไอ ซี ที่ผ่านมาก็คือแบบมันเปลี่ยนเยอะกว่าบางตัวที่แบบเราเห็นรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่เห็นจะดุขึ้นเลยอะไรหรืออะไรเงี้ย
ใช่ใช่หลายๆคนจะบอกว่าไอ้ตัวรุ่นใหม่ๆมันค่อนข้างใกล้เคียงกับ
อืม
original
อ่าใช่เหมือนโคลอเซียมเงี้ยก็คือเรารู้สึกว่าเออมันก็คล้ายๆกับ original จริงๆเลยเปลี่ยนนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ไกโมนี่มัน
เออ แต่อันนี้นี่โอ้โห เจโต
เชียนักรบของจริง
ใช่ครับ
เออ
อ่ะเรามาจัดอันดับกันเลยนะครับอันดับที่ห้า
มา
Kamen Rider Ryugen Budo Arm
ครับหรือว่าเกาะองุ่นนั่นเอง
ใช่ครับ
นี่ทุกคนคงแปลกใจว่าเฮ้ยองุ่นนี่แม่งติดมาได้ไงวะอะไรใช่ไหม
ใช่เพราะโดยปกติไอ้นี่ character ตัวนี้นี่คืออันดับสุดท้ายเลยอ่ะเป็นที่นิยมน้อยมาก
ใช่ เป็นตัวละครที่ถูกลืมนะเออแต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้นี่แม่งแบบดีไซน์เกาะได้แบบลงตัวที่สุดแล้วนะ
ใช่เพราะคอนเซ็ปต์เขาคือนักรบจีน
อืม ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดเกาะอะไรแม่งแม่งจีนเลยและชอบตรงปืนเนี่ยปืนแม่งเปลี่ยนเป็น Gatling โคตรเจ๋ง
มันดูไม่ฝืนอะไม่ฝืนคอนเซปต์ของตัว original ด้วยนะ
อ่าอ่า
แล้วก็พอมาเป็น เอ ซี ก็มันไม่บางทีเวลามันเปลี่ยนอะไรไปมันรู้สึกมันดูฝืนๆมันดูโดดๆนะสีอะไรเงี้ย แต่นี่รู้สึกว่าเออมาเอ้ยแม่งก็โอเคนะ
ก็ดูลงตัว
ไปไปมารู้สึกสีไม่โดดกว่าบาลอนด้วยซ้ำเพราะบาลอนผมผมว่ามันสวยนะแต่ว่ารู้สึกพอมันเป็น เอส ไอ ซี มันก็ยังโดดนิดนึงแต่พออันเนี้ยไปมาเออเออเท่ดี
อันเนี้ยตอนที่เห็น character ในซีรีส์อ่ะไม่ค่อยชอบด้วยความที่ทำไมต้องม่วงเขียววะคือกูไม่รู้สึกว่าคู่สีนี้มันเข้ากันอะ
อืม เออ
แต่ก็อ้าวอ้าวอ้าวองุ่นนะเนาะม่วงกับเขียว
อืม
แต่พอเป็นอันนี้เออเออสวยโอเคนะ
สวยฮะก็เลยโดนแซงบาลอนนะจริงๆบาลอนต้องติดอันดับนี้นะ
ใช่ครับ
โดนถีบออกไปกลายเป็นองุ่นแทน
ใช่ฮะ โดนถีบในนาทีสุดท้าย อันดับที่สี่ Kamen Rider Zangetsu Melon Energy สำหรับตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าได้รับความนิยมรองจากไกมุเท่านั้นดีไม่ดีไม่อาจจะได้มากกว่าได้มั้ง
อืมแต่ว่าตัวนี้คือไม่ว่าจะเป็นตัวของ Figuarts นะเมื่อก่อนตอนออกมาใหม่ๆนะเอ้ยราคาเขาโดดนะ
อ่ะร่างนี้ร่างนี้ราคาพุ่งมาก
โอ้โห ร้านนี้ก็ถือว่าคนชอบเยอะนะแล้วก็ด้วย original มาแล้วอ่ะมันก็เท่อยู่แล้วนะ
ใช่
ไอในซีรีส์มันก็ดูออกแบบล้ำๆหน่อยมันเป็นเหมือนปืนแบบอนาคตนิดนึงแต่พอมาเป็น
อ่าอ่าใช่ เออ
เอส ซี มันก็มันก็พยายามแบบดัดแปลงให้มันดูแบบเออโบราณมากเลย
อืมก็พยายามให้ดูเป็นดาบซามูไรไง
<laughs> เออ
ซึ่งถ้าถ้าเห็นในตัวโชว์ของพวก Energy ทั้งสี่ตัวดาบมันจะต่างกันเลยนะสี่ตัวตาม character เลยอย่างไอตัวลูกพีชก็จะแบบอาหรับอาหรับหน่อยดาบแบบแขกๆหน่อยตัวเชอรี่อ่ะก็ตีความว่าเป็นไวกิ้งใช่ไหมก็เป็นขวาน
อืม ครับแต่เราก็คงไม่ได้เห็นมัน
เพราะมันไม่ขาดแล้ว
ครับผมแต่ที่ผมชอบก็คือนี่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเขาต้องทำเป็นแบบโซดา
ต้องมีลายต้องมีลาย
แอบแบบมันต้องแบบมีมีเขาเรียกฟองน้ำ
อ๋อใช่ใช่ไอพวกไอ Energy มันจะมีใสๆที่เป็นเม็ดเม็ดซ่า
เออ แม่งเลยแบบโคตรเท่อะเออมันซ่ามากเลยนะโอ้โห
ๆอ่า เหมือนตอนที่เขา squeeze ใช่ไหม
เออ
โซดา
โซดาฮะตอนนี้ก็เลยแบบติดอันดับที่สี่นั่นเอง
อืมอันดับที่สาม Kamen Rider Zangetsu จินบะ เมลอน
ตัวนี้ลูกรักนะ
ลูกรักมาอีกแล้ว
ยังไงก็ต้องติด
ติดกันเลย
ยังไงก็ต้องติด
แน่นอนเพราะว่ามันมีสองตัวที่ออกร่างมาเยอะนอกนั้นมันออกมาร่างหลักร่างละตัว
เออ เออ ไม่อะคือทุกคนแบบเฮ้ยทำไมพี่เลือกแต่ไกมุเลือกแบบเนี่ยทำไมเลือกพระเอกอะไรอย่างเงี้ยเอามันออกมาแค่นี้จริงๆนะร่างก็จะซ้ำไปซ้ำมานิดนึงแหละเราก็มาดูความเท่อย่างเดียวแล้วกัน
อ่า คือถือว่าดีแค่ไหนแล้วที่แม่งออกพระเอกร่างหลักครบสี่ตัวเนี่ยถือว่าดีแค่ไหนแล้ว
อืม เออซึ่งตัวนี้ก็แบบบอกเลยว่าแม่งโคตรเจ๋ง
ถูกเพราะมันไม่มีในซีรีส์มันก็อุตส่าห์ทำออกมาในซีรีส์เราจะเห็นว่าไกมูอ่ะใช้เลมอนใช้พีชใช้เชอร์รี่แต่ไม่ใช้เมลอน
อืม เออใช่ อืม เออใช่
ไม่มีร่างจินบะเมลอนซึ่ง เอส ไอ ซี ก็เลยเอาเมลอนมาใส่ให้ซันเกสึซะเลย
อย่างที่บอกฮะ รู้สึกเคยพูดไปแล้วแหละว่ามันเท่เพราะมันใส่ดาวข้างหลังนี้ฮะ
ใช่แล้วดาบมันยาวมันเท่ชอบไม่เหมือนไอเนี่ยซามูไรทูเปอร์ไอตัวเซจิอ่ะดาบยาวๆใหญ่ๆ
อืมนี่บอกว่าแบบเนี่ยตรงชายกระโปรงอะลายสวยเท่ตัวนี้เท่ลงตัวมาก
ใช่ใช่
อืม
เราก็ไม่ได้คิดนะว่ามันจะตีความให้แบบเป็นเสื้อคลุม
สีขาวมันตัดดำอ่ะ
อ่า
เลยแบบโอ้โหแม่ง
มันก็เลยชนะไก่มุไปนะฮะ
หล่อ ถ้าเทียบตัวนี้ผมว่าตัวนี้แม่งก็โอเคกว่า
ใช่ตรงนี้มันเท่กว่า
เท่จริง
บัดซบจริงๆเลยอ่ะเท่มากอ่ะนายจริงๆอยากจะให้อันดับหนึ่งเลยแต่มันมันสู้อันดับหนึ่งไม่ได้จริงครับ
ๆไม่ นี่โอ้โหมามาดูอันดับสองกันเลย
อ่ะไปกันต่อเลยจ้ะ อันดับที่สอง Kamen Rider ไก่มุ Orange Arm
จะเป็นใครไม่ได้ครับต้องเป็นพระเอก
ครับผม
ถ้าไม่มีเขาคนนี้ลายนี้ก็คงไม่มีตัวอื่นถือว่าเป็นตัวแรกที่เปิดแบบ test test ตลาดเลยนะ
ใช่
แล้วก็ถือว่าได้เสียงตอบรับที่ดีมาก
เปิดซีรีส์ไกมุ แค่เห็นภาพต้นแบบแบบ นี่สิ เอส ไอ ซี ที่กูรอคอยมันต้องแบบนี้
เออเพราะว่า ความรู้สึกแรกที่ผมจำรู้สึกโอ้ตัวแม่งใหญ่ดีว่ะ
เออเออ
มันใหญ่กว่าซีรีส์อื่นบางบางตัวบางซีรีส์ด้วยไง
ใช่
โหแบบเจ๋งดี
แล้วที่กรี๊ดคือตอนที่ภาพโปรโมทมันมีถอดเกราะออกไปใส่อ่ะ
อืมอืมอืม
แบบไปตั้งชุดเกราะใช่ป่ะ แล้วก็มีแบบชุดธรรมดาให้มันใส่ได้
ใช่ ใช่เพราะทุกตัวจะสามารถเป็นหุ่นหุ่นนี่ได้
เออเป็นหุ่นชุดเกราะ อ๋อ โอ้โหโคตรเท่อะ
เออ
โคตรเท่อะ
ใช่สำหรับคนอยากเบิ้ลแล้วกัน
เออใช่
ต้องเบิ้ลนะเพราะว่าต้องมีตัวหนึ่งไปเต็มตัวแล้วก็ต้องมีแยกถูกไหม
เออ นั่นดิ
นี่แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากครับผมแล้วเป็นตัวธรรมดานะ
ใช่ครับ ตัวธรรมดาถูกต้อง
เออเป็นตัวธรรมดาเป็นสินค้าธรรมดาอยู่ประมาณ สองพัน บวกลบ
มันตัวธรรมดาตัวเดียวเปล่าวะ
ใช่
<laughs> ตัวธรรมดา
<laughs> เป็นตัวธรรมดาตัวเดียวในซีรีส์
<laughs>
ที่เหลือ limited หมดเลย
ถูกต้องครับ
เออ limited ก็ตอนนั้น P ตอนนั้น P ก็จะประมาณ สามพัน
ใช่ครับ สามพันกว่าทั้งนั้น
บวกลบ
อันดับที่หนึ่ง คาเมนไรเดอร์ไกมุ คาชิโดกิอาร์ม
ก็คงเป็นตัวที่หลายๆคนเดาได้อยู่แล้วแหละ
ใช่ครับ
แล้วก็คงเดาว่าทุกคนที่ชอบไกมูก็คงจะให้ตัวนี้เหมือนกัน
เพราะว่าหลายเสียงเลยตอนที่ซีรีส์เพิ่งออก ใครๆก็บอกว่า ไอเนี่ยน่าจะเป็นร่างสุดยอด
แต่ตัวนี้คือแบบมันอลังการมากอย่างคือแบบอย่างเช่นอย่างแรกที่จะเห็นเลยคือปืนแม่งโคตรใหญ่
ถูกต้อง ใช่ ดีเจจูนะบลักกะ
ใช่
และหลายคนอาจสงสัยว่า เอ๊ะ เห็นตัวอื่นถืออาวุธหมดเลย ทำไมตัวนี้ไม่ถือดาบ
อืม
หนัก
ใช่
หนัก
ดาบแม่งโคตรใหญ่
<laughs> เคยเอาลองถือแล้ว คิดว่าถ้าถือทิ้งไว้เนี่ย ข้อจะเสื่อมเอาง่าย
แต่ว่าจริงๆก็ตัวนี้ก็อาวุธอาวุธก็เยอะเพราะสามารถดึงธงออกมาให้เป็นจับธงจับอะไรได้เออ
ๆอ่าถือธง เคยมีนี่ น้องที่เก็บเนี่ย มัน คือมันจะเท่ มันต้องถือดาบแล้ว ดาบมันใหญ่ต้องพาดอย่างนี้ใช่ไหม มันถึงจะเท่ใช่ไหม
อ่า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 
จัดท่านี้ครับ
เป็นไง
หลวมฮะ
หลวมดิโอ้โห
หลวมฮะ หนักเกินนะฮะ
ใช่ผมก็เลยต้องทำท่านี้เพราะว่าถือปืนแม่งก็มันก็หนักเกินไปก็ทิ้งไว้อย่างนี้ดีกว่า
เออ ใช่ ถือไว้งี้ดีไม่ดีวันหนึ่งแม่งปืนแม่งห้อยอย่างงี้ด้วย
เออก็เลยแบบอ่ะถือเป็นอย่างนี้แทนนี่ถ้าไม่ซีเรียสก็ต้องโชว์เป็นตัวนะผมชอบโชว์เป็นแยกเกาะเพราะตัวเนี้ยเกาะมันแบบ
อ่าอ่า อุ้ยอลังการ มี prop เพิบอะไรด้วย
เออมันเหมือนพวกโชกุนอะที่แบบแบบแบบมีมีธงตั้งข้างหลังเลยว่าโอ้ยเข้าท่ามาก
อ่าอ่าอ่า อันเนี้ยถ้าจะให้ติติอย่างเดียวเลยคือเกาะมันคุมทั้งตัวเวลาขยับมันขยับยากมันจัดจัดท่าแอคยากมาก
นี่ เออใช่ตัวเนี้ย ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวนึงที่ขยับลำบากมากเพราะมันติดทุกอย่างจริง
ใช่ครับ ได้อลังการแต่ว่าไม่เน้นเล่นนะฮะ
อืม
เน้นอลังการ
ใช่ครับแต่ เอส ไอ ซี ส่วนใหญ่ก็คนก็คงไม่ได้ขยับเล่นอยู่แล้ว
คือถ้าเป็นแฟน เอส ไอ ซี ตั้งแต่แรกๆอ่ะเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นนะเขารู้ว่าลายนี้มันแบบไม่ได้เอามาเพื่อจะตอบสนองตอบโจทย์กับการเล่นอย่างเมามัน
ก็ประมาณนี้สำหรับซีรีส์ที่เราคิดว่าถือว่า the best ในตอนนี้นะในตอนนี้นะ
ใช่ครับ ในตอนนี้ตอนนี้
เผื่ออนาคตใครจะไปรู้ว่ามันมีอะไรมา
มันอาจจะมีก็ได้ มันอาจจะมีซีรีส์อื่นๆอีกก็ได้นะ
ใช่ยังไงเทปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม
ครับผม
สำหรับ เอส ไอ ซี
ครับ
ยังไงถ้าผลตอบรับดีเราคงจะหา เอส ไอ ซี มานำเสนออีกที
อ่ะครับผม หากินกันไปเรื่อยๆครับ
ครับผมไม่แน่ถ้าเกิดมันดีจริงๆนี่เราจะไปไล่หาแต่
วอลุ่มหนึ่งไปเลย
ก็เออ ไล่เลยไล่มา
ครับ
เผื่อช่องจะมีรายได้เข้ามาบ้าง
ยังไงก็ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่
ครับ
ไม่ใช่ก็กดแชร์ครับ
ครับ
แชร์ไปเยอะๆกดสั่นกระดิ่งด้วยนะฮะและให้โลกใบนี้รู้ว่ามีรายการแบบนี้อยู่
ครับผมช่วยกันดูโฆษณาครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมันไม่ใช่ของเล่นกับผม
ครับ
วันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง เอส ไอ ซี
แอะ
ตัวไหน
รู้สึกว่าน่าสนใจในซีรีส์ไหนที่น่าสนใจ
เนี่ยแล้วก็แล้วก็จะตัดไม่ได้เห็นไหม <laughs> ทำไมต้องทำให้ชีวิตมันยุ่งยากเลยวะเนี่ยทำไมต้องทำให้ชีวิตมันยุ่งยากด้วย
<laughs> ก็มันบอกให้กูพูดแอะ
ไม่เป็นไรเก็บไว้วิหารในซีนเพื่ออะไรเนี่ย
มึงไม่มีสติไง
ถ้าไม่โอ้โหเมื่อกี้ผมจะเข้าเรื่องอยู่แล้วพี่มาเอ๊ะอะไรของพี่เนี่ย หนึ่งสอง
วันนี้
ยัง
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ดี
<laughs> พังเลยไอ้เหี้ยพังเลย
เห็นไหม พังเลยมันจะแอะเลย
<laughs> คำเดียวเปลี่ยนชีวิตเลยอ่ะ
อืม
คำเดียวเปลี่ยนชีวิตเลยอ่ะอ่ะ